ເດ້ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຫຼັງຈາກເຮົາຖ່າຍຄລິບຢູ່ ມຊ ແລ້ວ ເຮົາມາกินตำຮ້ານປ້າແກ້ວເຈົ້າເກົ່າທຸກຄົນ ຢູ່ບ້ານດົງໂດກເດີທຸກคนเด้อ ຮ້ານນີ້ຍອມຮັບວ່າຮ້ານແຊບເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍນັກສຶກສາເນາະ ส่วนหลายมากินนะ แต่ว่าเฮานี่ก็บ่แม่นนักศึกษาละ เริ่มเฒ่านิดนึงละแม่เฮานะ มื้อนี้เฮามาซีมกันเนาะ เพราะว่าโดนเติมตั้งแต่สมัยเฮาเป็นครูบาเนาะ ร้านนี้แต่ปี 2017 พู้นแหละเฮามากินนะ ก่อนหน้าโควิด หลังจากเฮาสึกมา เฮาจะมากินว่ามันจะแซ่บคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือรสนัวบ่ หรือว่าชูรสนั่นเองเนาะ มาซิมกันทุกคน
เอา
โอเคทุกคน เอาลองซิมเบิ่ง จานซิมเบิ่ง
แซ่บ แซ่บแฮง
แม่ ร้านนี้
เด้อ กินนำกันเด้อ
ร้านนี้ร้านแซ่บ ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ผู้สาวก็บ่มีเนาะ
<laughs>
จองได้เด้อ ยังโสดอยู่
จัดไป
ยังโสด ยังโสดอยู่เด้อ
แม่ จัดไป
แซ่บแฮง
แซ่บ แซ่บ แซ่บเนาะ นี่
สมคำล่ำลือ
โอเคทุกคน บัดนี้หลังจากเฮาเปลี่ยนให้เพิ่นซิม เฮาจะมาซิมบัดนี้ว่าเพิ่นจะตั๋วเฮาหรือบ่ตั๋ว มาเบิ่ง อันนี้ ซิมหอยก่อนบินเนาะ
มักหอยเนาะ
มักแอ โอเค เดี๋ยวผ่าน
แซ่บบ่ แซ่บอยู่หวา
แซ่บ แซ่บ กินผักดี
กินผักดีต่อสุขภาพ แต่ตอนได้กินหอยคือเก่า มักหอย
แน่
หอยเด้อ หอยเด้อ หอยนา หอยนา บ่แม่นหอยบ้านเด้อ
แซ่บบ่คน ตีนไก่ก็มี อันนี้แมงบ่ฮู้เนาะ อันเนาะ เนี่ย ลูกชิ้นก็มีเด้อทุกคนเด้อ ราคาถูกๆเนาะ
35,000 กีบ
ราคาก็ 25,000 เนาะคน คนมากินนำกันทุกคนนี่นะ แต่ว่าร้านนี้ราคาถูกเนาะทุกคนเนาะ มานี่ นี่ ซิมกันทุกคน แซ่บๆ มาซิมกันทุกคนเด้อ
เอา
มา โอ้ ทุกคน ตูด ตูด ตูด
มีเงินสดอยู่ติเจ้า เขามีอยู่ติ
เออ คนเบิ่งโลดนะ <laughs> บ่มีกับคนเอา <laughs> เนาะ โอเค
แซ่บแฮงจนหมดพี่น้อง
10 นาทีผ่านไปปานขี้ตัวเนาะ ไอ้น้องครับพี่ หมดเนาะ ผักกินแน่เนาะสองคนเฮาตูนสองคนเฮา ไม่
แซ่บแฮงพี่น้อง
แซ่บอีหลีเด้อทุกคนเด้อ ร้านตำปากแก้วเจ้าเก่าเนาะบ้านดงโดกเด้อ กกกำใหญ่แล้วล่ะขี่เข้ามาจะเป็นกกกำใหญ่ทุกคนเนาะ อย่าลืมทุกคนมาแวะมากินตำกันแซ่บเนาะตำกัน โอเคทุกคนการกินตำก็สมมาพอควรนะทุกคนเนาะสิให้ทุกคน ลาครบลมทุกคนหรือว่า เผ็ดได้หน่อยนึงขนาดตำธรรมดาเลยทุกคนนะสั่งขึ้นมาธรรมดาเลยสั่งบ่เผ็ดหลายแต่ก็เผ็ดหน่อยนึง ใครที่มาคลิปอยู่คลิปกินจั่งซี้ก็อย่าลืมทุกคนเด้อ คอมเมนต์ไว้ทุกคนคอมเมนต์ปะไว้แล้วเราจะไปเลาะไปกินไปลิ้นไปเที่ยวไสก็ อย่าลืมทุกคนเพราะว่าคนมักสายนี้ทุกคนเนาะคำว่าเราคนจ่อยแต่เราก็มักกินอะนะแต่บางคนนี่คนตุ้ยเพิ่นมักกินสมส่วนอยู่ แต่เรานี่คนจ่อยแต่มักกินก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะเราจะตุ้ยไปนำกันทุกคนแน่เนาะเรามีสโลแกนมาแล้วเราจะตุ้ยไปนำกัน ทุกคน ฝากไลค์ฝากแชร์ทุกคนเด้อฝากติดตามทุกคนเราจะไปเลาะไปลิ้นไปกินไปเที่ยวไสทุกคนเด้อฝากไลค์เด้อทุกคนเด้อคนเข้ามาติดตามแฟนเพจทุกคนคลิปนี้จะเอาลงแฟนเพจแล้วทุกคนเด้อขอขอบใจทุกคนเข้ามาติดตามเด้อขอขอบใจแล้วก็ขอขอบใจตลอดมาเนาะ ขอบใจเด้อ